สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า นิยายรักเรื่องต่อไปนี้ เป็นนิยายรักที่นางเอกของเรื่องเนี่ยเท่มากทุกคน การัญญาเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนางเอกแนวนี้สักเท่าไหร่ แต่ถึงจะเท่ยังไงเนี่ยก็ยังมีความแซ่บสไตล์นางเอกตัวแม่อย่างแน่นอน กับนิยายรักเรื่องนี้เลยจ้า พี่วิศวะคนนี้เป็นของหนูได้ไหม เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนพลอยชนา พี่วิศวะคนนี้เป็นของหนูได้ไหม เป็นเรื่องราวของนักศึกษาสาวปีหนึ่งคณะวิศวะอย่างมิน ที่แค่เข้ามาศึกษาในรั้วของมหาลัยไม่เท่าไหร่ เธอก็เป็นที่จับตามองในทันที เพราะว่าเธอนั้นเป็นหญิงสาวเพียงคนเดียวที่ดูว่าจะไม่เกรงกลัวพี่วักสุดโหดของคณะอย่างทศกัณฐ์เลยแม้แต่น้อย มันก็เลยสร้างความสนใจให้กับรุ่นพี่หนุ่มคนนี้ที่มีต่อเธอเป็นอย่างมาก ส่วนมินเองเนี่ยเพราะความที่เธอนั้นไม่เกรงกลัวต่อรุ่นพี่สุดโหด อาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นเติบโตมาจากเมืองนอกทำให้เธอนั้นไม่ชอบระบบการรับน้องแบบนี้เอามากๆ และเพราะความมั่นใจนี้เองก็เลยทำให้เพื่อนของเธอนั้นเอ่ยคำท้า ให้เธอนั้นทำยังไงก็ได้ให้พี่วักสุดหล่อและโหดอย่างทศกัณฐ์นั้น ยกเกียร์ที่เป็นเหมือนของสำคัญของทุกคนในคณะวิศวะให้กับเธอให้ได้ เธอตอบรับคำท้าเพื่อนของตนเองในทันที การเดิมพันในครั้งนี้เนี่ยเธอมั่นใจอยู่แล้วว่ายังไงเธอก็ต้องชนะ แต่ก็ดูท่าว่ามันจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด เมื่อมีข่าวลือว่าทศกัณฐ์นั้นคบอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ดูจะเหมาะสมมากกว่าตัวเอง ที่เป็นผู้หญิงบ้าเรื่องเครื่องยนต์ แต่ใครมันจะไปสนกันล่ะ เธอเนี่ยเดินหน้าทำตามแผนการของเธอทันที จนทำให้เธอและก็ผู้หญิงอีกคนที่เป็นข่าวคู่กับทศกัณฐ์นั้นแทบจะกางเล็บใส่กันทุกครั้งที่ได้เห็นหน้า แต่ถ้าว่ายังไงน่ะมินก็ยังมีแต้มต่อ เมื่อทศกัณฐ์เลือกที่จะไปฝึกงานกับบริษัทของพ่อมิน ซึ่งในอดีตนะพ่อของเธอนั้นเคยเป็นหัวหน้าช่างเครื่องยนต์ในนาซาทำให้มินนั้นได้มีโอกาสใกล้ชิดกับรุ่นพี่หนุ่มคนนี้มากขึ้นไปอีก แต่ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ มินก็เริ่มมองเห็นรุ่นพี่หนุ่มคนนี้นั้นในแง่มุมอื่นมากขึ้น ไม่ต่างจากตัวของทศกัณฐ์มากสักเท่าไหร่ เพราะว่าในความรู้สึกของเขาตอนนี้เนี่ยคนที่มีอิทธิพลต่อเขามากที่สุดกลับกลายเป็นว่าเป็นมินรุ่นน้องตัวดีคนนี้ มากกว่าผู้หญิงอีกคนที่เขาต้องคอยอยู่ข้างๆมานานนั่นเสียอีก เรื่องราวการเดิมพันในครั้งนี้ของคนทั้งคู่เนี่ยจะจบลงอย่างไร ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ที่แอป readAwrite และยังสามารถอุดหนุน Ebook เรื่องนี้ได้ที่ MEB ราคาเพียง 199 บาทเท่านั้นจ้า เรื่องนี้เนี่ยตอนกัลยาได้อ่านเนี่ยมันให้อารมณ์อีโรอยู่เล็กน้อยทุกคน ไม่รู้ว่าตัวกัลยาเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่า เพราะทั้งๆที่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ส่อไปในทางนั้นเลย แต่มวลตอนอ่านกลับทำให้รู้สึกแบบนั้นไปเอง การเดินเรื่องเนี่ยยังคงเป็นไปตามสไตล์ของคุณนักเขียนพลอยชนา กระชับและก็รวดเร็ว การออกแบบตัวละครเนี่ยดูน่าสนใจ และตัวละครเนี่ยก็สามารถทำให้เนื้อเรื่องดูสนุกมากขึ้นด้วย การัญญาชอบตรงที่ในเนื้อเรื่องเนี่ยมีสอดแทรกเกี่ยวกับวิศวะได้อย่างลงตัว มันไม่ได้ดูหนักไปแล้วก็ไม่ได้ดูเบาไป มันก็เลยให้ความรู้สึกว่านี่สิที่เรียกว่าเป็นนิยายที่ตัวละครนั้นเป็นนักศึกษา เพราะว่าการัญญาเนี่ยได้เห็นมุมมองในเรื่องของการศึกษาจากตัวละครต่างๆ ในเรื่องนี้ด้วย มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องที่คุณนักเขียนนำเสนอมาเนี่ยดูมีมิติที่หลากหลายมากขึ้น มันไม่ได้เน้นไปแต่ที่เรื่องราวความรักแต่เพียงอย่างเดียว นางเอกเนี่ยก็ดูเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องเครื่องยนต์จริงๆ คุณนักเขียนนะหาข้อมูลต่างๆ มาเสริมให้ตัวละครนั้นดูเป็นคนที่ถนัดกับเรื่องที่ต้องการนำเสนอผ่านพล็อตได้เป็นอย่างดี บอกเลยว่าการัญญาเนี่ยประทับใจในเรื่องนี้สุดๆ ไปเลยจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญาไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า